ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
แค้นได้ไม่ได้ครับพรหมลิขิต บอลมหาชัยครับหรือรมร้อนสอรัตนรุ่งโรจน์ครับขอแก้มือล้างตากับรุ่งสามบีก๋วยบางคอแหลมครับการบริหารท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ห้าดาวผลิต
เอาเลยครับรุ่งสามบีมีเจาะยางด้วยนะครับแล้วก็ตีหน้าขาเบียดเข้าไปนี่นะครับเจาะหน้าขาขยับดูพยายามจะกดเอาไว้เหมือนกันเลยครับพรหมลิขิต
โอ้ ว่าเจอลูกหนักๆเข้าไปนี่ ว่าทำท่าจักกะจีเหมือนกันนะครับพรหมลิขิต โอ้รุ่งสามบีเคยต่อยลำตัวทุบยุ้งข้าวชนะน็อกมายกสามครับ ภาคสองครับจะเป็นยังไงครับพรหมลิขิตหลังๆนี่ก็ร้อนแรงขึ้นมานะครับสามไฟหลังนี่ไม่แพ้ใครเลยครับชนะรวดอ่ะรุ่งสามบีอาจจะมีแพ้บ้างครับแต่ว่าแพ้เบอร์ดีเลยครับโอ้คู่นี้ดูแล้วมีโอกาสไม่ครบห้ายกสูงครับ
ดูว่าต่างฝ่ายต่างออกกันหนักๆนะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนะครับของรุ่งสามบี
โอ้โหเตะก้านคออ่ะโมโหแล้วครับรุ่งสามบีบอกมาเตะมาอีกครับอ่าตอนนี้พี่ก๋วยบอกโอ้มีมีมีเสบียงแล้วพี่ก๋วยบอกมีเสบียงแล้วเอาตีครับมานี่แหละครับพรหมลิขิตโชว์เหลี่ยมสักทีหนึ่งครับ
โอ้เหลี่ยมมวยนี่จัดจ้านจริงๆนะครับพรหมลิขิตอยู่ที่เรี่ยวแรงการยืนระยะนะครับ เด็กคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับหลักเหลี่ยมเชิงแต่ว่ารุ่งสามบีไม่สนค่อยๆขยับเข้าไปมีเจาะล่างก่อนนะครับพยายามจะโหลดลงมาโอ้ จะไปโดนแทง
ค่ารับประกันสองปีเลยนะครับสอบถามเพิ่มเติมครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า ขอบคุณนะครับบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำต้องแฮนดูโรเท่านั้นครับ
โอ้พยายามจะเบียดด้วยนะครับต่อยหมัดแล้วก็จะปล้ำในแต่ก็ยังขึ้นบนไม่ได้นะครับพรหมลิขิต ประเภทฝีมือจัดมีแข้งขวารุ่งสามบีเดินช้าไม่ได้นะครับเห็นหมดแล้วนะครับตอนนี้ดูนะครับมีศอกสลับด้วยเอาเริ่มจะจับได้ดูจังหวะการกดแขนของพรหมลิขิตกดแล้วก็ตีโต้คืนหนักๆเอาลุงสามบีต้องเร่งแล้วนะครับพยายามจะเบียดทั้งหมัดทั้งศอกก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับ
อ่ะตัวเล็กตัวเล็กแต่ว่าหัวใจนี่ใหญ่อยู่แล้วครับรุ่งสามบีวันนี้เจอยอดฝีมือครับอย่างพรหมลิขิต
ว่ามาดีเลยนะครับเหลี่ยมเชิงก็ได้เปรียบนะครับดูว่าแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับคู่แรกก็สามเพลงไม่ไปแล้วนะครับเอาละครับล็อกเอาไว้ก่อนยังตีไม่ถนัดนะครับ มาดูว่ารุ่งสามบีทีมงานสั่งเดินให้เร็วนี่มีหมัดขวาศอกขวาลูกหนักนี่อยู่กับรุ่งสามบีนะครับเอาละครับเริ่มจะจับจะตีได้เหมือนกันอ๋อเสียงเชียร์ก็หึมไปหมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องเร่งต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
โอ้ย โอ้โหรุ่งสามบีแกก็โดนไปหลายชุดนะแต่ว่าเวลาจ่ายคืนนี่จ่ายน่ากลัวเลยนะครับ อ่าพรหมลิขิตนี่จังหวะไปลอยหน้าลอยตานิดเดียวไม่โอ้โหหมัดมาหมัดขวาเฉียวไปนิดเดียวครับพยายามจะเขี่ยล่างอ้าวซ้ายไปครับแข้งขวาไม่ถึงต้องสืบเท้าลึกหน่อยครับรุ่งสามบีเตี้ยกว่าครับ
นี่แหละครับลงทุนเดินครับรุ่งสามบี พรหมลิขิตหรือว่าลมร้อนเก่านี่จะต้องรับคุณเป็นพิเศษครับเอาจับในมาพลิกออกข้างโอ้โหไปแล้วครับเสียบครับลุงสามบีแม่ชิงเสียบก่อนครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับหมดยกที่สามครับ ในครับไม่อยากจะเสี่ยงด้วยนะครับโอ้ยจับในแต่เป็นทางด้านลุงสามบีนี่ชิงเสียบก่อนครับ
ทีมงานพี่ก๋วยบางคอแหลมครับบอกว่าต่อยเยอะๆต้องใช้กำปั้นเยอะๆครับขู่เข้าไปครับอาอาศัยเนี่ยครับลูกรุนแรงพรหมลิขิตมาเจอเสียไปก่อนนะมีศอกใกล้ๆครับอ่ะมาดูครับว่าพรหมลิขิตมาเจอลูกตื้อเข้าไปนี่จะเอาตัวรอดได้ไม่ได้ยกนี้ยกสี่นะครับ
เริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีได้เหมือนกันนะครับ
โอ้พรหมลิขิตนี่เวลาโดนแล้วนี่กองเชียร์ ใจคอไม่ดีครับเก็บอาการไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ครับ โดนแต่ละครั้งนี่มีวูบมีว่าไม่เห็นเหมือนกันอยู่ที่ว่าลุงสาบีจะเติมเกมได้ตลอดหรือเปล่าครับ
มาดักแทงเข้าไปครับ ต้องออกเยอะๆมากแต่ว่านี่ครับจังหวะจับตั้งขวางกำแพงหน้าของพรหมลิขิตทำได้ดีเลยครับ อ่ะมาต่อ ยังเตรียมกำปั้นมาครับโอ้แต่ว่าแกต่อยทีเดียวเจอเนี่ยครับ โอ้โห ปวดหัวเลยครับพอเข้าในแก ล็อกไว้ครับแม้ว่าจะเป็นการ
เอาละครับแม่เปิดฉากมาก็รัดเอาไว้ก่อนครับพรหมลิขิตไม่แลกด้วยนะครับตอนนี้ชกแบบละเอียดชกแบบรัดกุมครับ
แต่ว่าพยายามจะสาวหมัดเหมือนกันนะครับรุ่งสามบีทีมงานนี่กระตุ้นเลยนะครับหมัดศอกต้องมานะครับให้ต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับเอาเริ่มจะจิ้มลำตัวหนักๆอาศัยลูกถีบเบียดเข้าไปจังหวะต่อยหมัดนี่ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันแต่ว่าพอได้หมัดเดียวนี่ก็โดนรวบเอาไว้อีกครับ
ยังคำเป้าไม่เจอนะครับรุ่งสามบี โอ้วันนี้พรหมลิขิตแก แม่แกลื่นไหลเป็นปลาไหลเลยครับเดี๋ยวออกซ้ายออกขวาแล้วอาวุธมวยแกเยอะเนี่ยครับ แต่ว่าจังหวะก้มหลบนี่ ใครเชียร์ก็เสียวเหมือนกันครับโอ้แต่ว่า มันยังยังไม่โดนจุดโฟกัสนะครับ หมัดของรุ่งสามบี
นี่นะครับต่อยเยอะก็จริงครับแต่ยังคลำเป้าไม่เจอครับลุงสามบีแต่ไม่ว่ากันครับพยายามต่อไปครับต้องมีสักหมัดที่โดนแล้วก็เอาละครับลุงสามบีได้มาสองหมัด แหมต่อยได้สองหมัดแล้วมาจับในครับแหมจังหวะเติมเกมยังไม่เต็มร้อยครับ
เรียกว่าล็อกเอาไว้เลยนะครับ ไม่ประมาทนะครับพรหมลิขิต มันอกมั่นใจคุมเกมกาดไม่ตกด้วยมีลูกทีบคอยทำลายจังหวะ รุ่งสามบีนี่เดินต่อยหมัดหมัดเดียวหมัดเดียวนะครับแต่ว่ารู้หมดแล้วนะครับรุ่งสามบี ก็ต้องหนักกว่านี้นะครับต้องเร่งเกมครับดูพรหมลิขิตหมดเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังใช้เก๋าใช้เหลี่ยมมาช่วยครับ
ยังไม่แน่นะครับเวลา ยังเหลือเยอะด้วยนะครับ หนึ่งนาทีสามสิบวิครับ รุ่งสามบีนี่หัวจิตหัวใจโอ้โหต่อยท้องอ่ะตีเข้าไปครับ มาเอากดกดคอมา แต่ว่าต้องมาเป็นชุดๆหน่อยครับทางด้านพรหมลิขิตนี่พอโดนแล้วแกก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับเวลาโดนแล้วออกอาการวูบวาบครับทางด้านพรหมลิขิต ลุงสามบีนี่เก่งหมัดก่อนครึ่งหมัดครึ่งศอกต่อยเข้าไปครับ หมัดในเสียบขวาอ้าวแล้วครับพยายามฟันศอกเลยว่าตอนนี้เรียกว่าสู้ทุกรูปแบบครับลุงสามบี
พยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ ชกกันสนุกแล้วครับออกอาวุธกันตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับมวยคู่นี้ กรรมการสุธานปลูเขตนะครับเดินเก็บใบคะแนนแล้วก็หันไป ชูมือให้ พรหมลิขิตนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนถอนแค้นได้สำเร็จนะครับพรหมลิขิตบอลมหาชัย
โอ้โหวันนี้วันสั่งแค้นสอง
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี